สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Another Crab's Treasure นะครับผม part ที่ 7 แล้วนะครับ ซึ่ง part เนี้ยเราต้องไปล่าสมบัติให้กับเจ้า มันหอยหรือมันกุ้งวะนะ <laughs> น่าจะกุ้งนะ โอเคครับผมเราต้องไปหา น้องอย่าเล่นซี เราต้องไปหาสมบัตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับชาวเมืองอีก คุยอีกแล้วเหรอ <laughs> ซึ่งเนี่ยแผนที่สมบัติอะรู้สึกว่ามันหายไปเว้ยคุณผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเขาบอกให้ไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราคุยกับ อันนี้ก่อนแล้วกัน แต่ผมเริ่มคุยไปจากทางนู้นดีกว่านะ เพราะว่าอันนี้ผู้เฒ่าน่าจะสำคัญสุด <laughs> ผมว่านะ โอ้ สวรรค์ อะไรมันจะน่าตื่นเต้นขนาดนี้ ฉันจะตามติดการล่าสมบัติเล็กๆน้อยๆของนายไปด้วยนะ ฉันต้องบันทึกเรื่องนี้ไว้ให้บรรดาผู้ติดตามของฉันได้ดูอ่ะ ผู้ติดตามคือใครเหรอ ก็พวกผู้ติดตามไง พวกที่ตามฉันไปทุกที่ แค่อยากรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ นี่นายจะบอกว่านายไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะเหรอ โอ้โห อยู่คุณเป็น ดาวโซเชียลไหมเนี่ย <laughs> มีผู้ติดตามด้วยนะ <laughs> โอ้โห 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 การล่าสมบัติในชีวิตจริง นี่มันคือเรื่องแบบที่เราอ่านในหนังสือตอนเป็นเด็กเลยนี่นะ คุณคิดว่าเราจะได้สู้กับฉลามไหม หรือหนอนบ๊อบบิดล่ะ หรือหนึ่งในบรรดาอสุรกายที่น่าสะพรึงกลัว ที่อาศัยอยู่ในส่วนลึกที่สุดของท่อระบายน้ำอ่ะ ฉันหวังว่าคงไม่เป็นแบบนั้นจริงๆล่ะนะ โอ้โห คุณให้ผมไปสู้กับใครดีอ่ะ ผมไม่อยากสู้กับใครเลยอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ เพิ่งลอยเข้าเมืองมาก็สร้างเรื่องเลยนะเจ้าหนู ถ้าไม่มีนายอ่ะ พวกเราคงยอมทำตามและปล่อยให้โรแลนเหยียบย่ำพวกเราเหมือนเดิมอ่ะนะ งั้นพวกเราทุกคนจะไปตามล่าหาสมบัติด้วยกันเหรอครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นล่ะนะ ถ้าตาแก่ที่ดูแลพิพิธภัณฑ์นั้นไม่ได้หลอกเราอ่ะนะ ใครก็ตามที่ได้สมบัตินั้นไปอ่ะ จะมีอิทธิพลอย่างใหญ่หลวงในเมืองนี้เลยแหละ แต่พูดตามตรงนะ ตราบใดที่มีคนได้มันไปที่ไม่ใช่โรแลนด์อ่ะนะ พวกเราส่วนใหญ่ก็คงจะพอใจมากแหละ ตาคนนั้นเป็นใครกันแน่ ทำไมทุกคนถึงได้เกลียดเขามากขนาดนั้นเลย โรแลนด์น่ะเหรอ ก็แค่ CEO ของบริษัทเซลฟิตอ่ะนะ ซึ่งเป็นปฏิบัติการเก็บขยะที่ใหญ่ที่สุดที่นี่เท่านั้นแหละ นอกเหนือจากที่พ่อค้าอิสระบางรายขนเข้ามาด้วยตัวเองอ่ะนะ ขยะทั้งหมดที่เข้ามาในนิวคาซิเนียต้องผ่านมือโรแลนด์ทั้งหมดเลย แสดงว่าพวกเขารวยมากอะนะ บริษัทเซลฟิชครอบครองอาคารส่วนใหญ่ในเมืองไปแล้วอะและคิดค่าเช่าที่แพงลิบลิ่วสำหรับการเข้ามาอาศัยในนั้น พวกเราที่อยู่ย่าน Lower Class นายพูดได้เลยว่าพวกเราไม่ค่อยจะชอบใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนักหรอกนะ งั้นก็ทำให้เขาเสียหน้าด้วยการเอาสมบัติไปยั่วต่อหน้าเลยเหรอ การใช้เวลาสักพักแบบนี้ก็ไม่เลวร้ายนะ แต่พอเรื่องโรแลนด์ได้แล้วแหละ พวกเราต้องรีบไปล่าสมบัตินั้นแล้ว ภัณฑารักษ์พิพิธภัณฑ์นั้นบอกให้เรามุ่งหน้าไปทางเดอะโกรฟใช่ไหม ฉันเคยไปเดอะโกรฟมาก่อนน่ะ เจอกันนอกเมืองนะ ถ้าต้องการคำแนะนำอ่ะ โอเคครับผม โอ้โห แนะนำผมหน่อยนะ โอ้โห เรื่องอะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆก็ได้ไปสู้กับใครไม่รู้แล้วตอนนี้ครับ <laughs> เย่ นี่มันต้องสุดยอดแน่ๆเลยอ่ะ นี่เป็นโอกาสจริงๆอ่ะที่จะได้ต่อกรกับไอดอลของฉันนะโรแลนด์ ไอดอลของคุณเหรอ คุณชอบผู้ชายคนนั้นเหรอ แน่นอนอยู่แล้วอ่ะ เขาเป็นอัจฉริยะทางธุรกิจนะ รู้ไหม โรแลนด์เข้ามาในเมืองนี้โดยไม่มีอะไรเลยอ่ะ นอกจากเสื้อผ้าที่สวมอยู่อะนะ และอาณาจักรเก็บขยะที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนน่ะ และเขาก็สร้างอาณาจักรนั้นให้กลายเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดด้วยตัวของเขาเองอ่ะ งั้นจะไปตามล่าสมบัติทำไมอ่ะ ถ้านายคิดว่าเขาเจ๋งขนาดนั้นน่ะ <laughs> นายไม่รู้อะไรเกี่ยวกับธุรกิจเลยจริงๆนะเจ้าหนู แน่นอน ฉันเคารพโรแลนด์นะ แต่เขาก็อยู่ในตลาดเดียวกันน่ะนะ และนั่นทำให้เราเป็นคู่แข่งกัน ตลาดเสรีเรียกร้องให้ฉันทำอย่างสุดความสามารถเพื่อเอาชนะเขาให้ได้อะนะ นั่นคือจิตวิญญาณของการแข่งขันที่ดีต่อสุขภาพอะนะ โอ้โห ก็คืออันนี้ก็ธุรกิจอย่างเดียวเลย จะไปล่าสมบัติแล้ว โอเคครับผม คนสุดท้ายน่าจะเป็นท่านผู้เฒ่าแล้วที่เราจะได้ข้อมูลอะไรหน่อยนะ <laughs> ตอนนี้แทบไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับ นอกจากพี่สาวที่จะให้คำแนะนำเรานะ ก็นั่นเป็นเสียงอึกทึกคึกโครมไม่น้อยเลยนะ ฉันว่านะ ไม่ใช่ทุกวันที่คุณจะเห็นใครสักคนต่อกรกับโรแลนด์อย่างตรงไปตรงมาได้อะนะ ฉันไม่รู้เลยว่าตัวเองจะก่อเรื่องวุ่นวายขนาดนี้ โฮโห ถ้าจะถามตาแก่อย่างฉันแล้วก็นะ มันถึงเวลาที่ใครสักคนจะลุกขึ้นสู้กับไอ้พวกนักเลงนั้นแล้ว เขาพยายามที่จะทำลายพิพิธภัณฑ์ของฉันมานานแสนนานแล้วนะ แต่ฉันออกนอกเรื่องไปแล้วนะ พวกเราต้องรีบไปกันแล้วล่ะ ถ้าอยากจะชิงตัดหน้าโรแลนด์ไปอ่ะ อย่างที่ฉันบอกไปอ่ะนะ จุดแรกของการเดินทางของเราคือ The Grove มุ่งหน้าออกจากเมืองและเดินไปทางเหนือเรื่อยๆอะเนาะและนายก็จะถึงที่นั่นในที่สุด แล้วก็ระวังอย่าให้โดนกินก็พอแล้วฉันว่านะ ฟังดูดีนะ ผมดูแล้วนะ มันก็เป็นแค่แผนที่ในกล่องซีเรียลเฉยๆหรือเปล่าครับคุณผู้ชม <laughs> มันเป็นขยะใช่ไหม แล้วมันทำไมมันมีความหมายอะ <laughs> เนี่ยซีเรียลอะ ซึ่งผมคุยแล้วมันไม่มีอะไรนะก็ เดินทางเลยแล้วกัน นะครับ เดินทางต่อเลย เดี๋ยวเลือดผมไม่เต็มว่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เติมเลือดเติมอะไรก่อนนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าข้างหน้าจะได้สู้กับใครไหมนะครับ ซึ่งพี่สาวเขาบอกว่าจะให้ข้อมูลเราที่หน้าทางออกนะ โอเคไปดีกว่าครับผม นั่นไงพี่แกพี่รออยู่ตรงนั้นครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับทางการไปThe Ghost นะครับ The Ghost The Ghost The Ghost อะไรล่ะ <laughs> ช้าก่อน ใจเย็นๆก่อนนะเจ้าหนู ฟังนะ เราเป็นคู่แข่งกันในทางเทคนิคในการล่าสมบัตินี้นะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันอยากจะเห็นนายถูกกินไปต่อหน้าต่อตาฉันหรอกนะ ผมทำอะไรผิดไปหรอครับ ฟังนะ มันมีกฎในการสำรวจ The Sand Bedouin อยู่นะ นั่นคือขั้นตอนที่นายต้องทำเพื่อป้องกัน เขาอะ จากการดูดนายออกจากเปลือกหอยแล้วก็กินนายไปทั้งตัวเลย นายเห็นซุ้มโค้งพวกนี้ไหม พวกที่เดินทางไปกลับจากที่นี่ได้ทำเครื่องหมายด้วยกลิ่นไว้อะนะ ตามเส้นทางไปยังพื้นที่ใกล้เคียงได้ค่อนข้างดีเลย การทำเครื่องหมายด้วยกลิ่นเหรอ ใช่ กำลังปล่อยกลิ่นที่พวกเขาไม่ชอบออกมาน่ะสิ ไม่ว่าคุณจะน่ากินแค่ไหนอะนะ เขาก็จะไม่เดินเฉียดเข้ามาใกล้ทางนั้นเลย เดี๋ยวนะ เรากำลังพูดถึงใครกันอยู่อะ ผู้ชายคนนี้คือใครเหรอ ฟังนะ ก็อยู่แต่ตรงซุ้มโค้งไว้ก็พอแล้วนะเจ้าตัวเล็ก และถ้าโดนไล่ตามแล้วก็รีบกลับไปที่ซุ้มโค้งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ ทำได้ เฮ้ย อะไรอะ <laughs> เดี๋ยว มัน เอ้ย เดี๋ยวมีท่านผู้เฒ่ามาส่งด้วยใช่ไหม ใช่ครับ แสดงว่าคุณเอาจริงเอาจังกับการตามล่าสมบัตินี้จริงๆด้วยสินะ แน่นอนอยู่แล้วครับ นี่เป็นทางเดียวที่ฉันจะได้เปลือกของฉันคืนมา อย่าโกรธกันนะ แต่ฉันแอบสงสัยอยู่ครึ่งนึงว่าคุณจะใจฝ่อไปเสียก่อน ฉันว่าอย่างนั้นนะ หาดทรายระหว่างทางไม่ใช่ที่ที่ปูผู้บริสุทธิ์จะอยู่ได้นะ ช่างมันเถอะนะฉันโคตรกล้าหาญเลยนะ โอ้โห ผมเกลียดตรงที่ว่าตามันมองบนนี่แหละ <laughs> มาทำให้มันจบๆไปสักทีเถอะ ฉันจะได้กลับบ้านน่ะ บอกทางที่ถูกให้ฉันหน่อยสิ โอ้โห ที่แท้เจ้าอาจจะมีความสามารถพอตัวเลยนี่เจ้าหนู ช่างเต็มใจที่จะวิ่งไปตายในนามของการค้นพบอะไรอย่างนี้ ทำเอาฉันน้ำตาไหลเลยนะ ฉันบอกเลย ในเมื่อคุณเป็นคนใหม่ที่นี่ ฉันจะสรุปภาพรวมให้ฟังนะ ทางทิศเหนือของเราคือป่าศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นหมู่บ้านลับแลของพวกผู้ฝึกจิตอะนะ ทางทิศตะวันออกของที่นี่คือฟอสซัมเวล ซึ่งเป็นเมืองของบริษัทเซลฟิตคอป ส่วนทางทิศตะวันตก ฉันไม่แนะนำให้ไปถ้าไม่มีเหตุผลที่ดีจริงๆ ก็ไม่สำคัญหรอก เพราะแผนที่ของกัปตันชี้ให้เราไปทางทิศเหนือ มุ่งหน้าสู่ป่าศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ไปเจอกันที่นั่นนะ แล้วเราค่อยมาคุยเรื่องขั้นตอนต่อไปกัน ครับท่าน โอเคครับผม ซึ่งบอกผมไม่ให้ไปทางนู้นทางนี้ แต่มันจะอดใจไหวเหรอครับ สายฟาร์มอย่างผมอะนะ ไหนขอดูแผนที่กันครับ โอ้โห โอ้โห คือโคตรกว้าง คือเราอะต้องไปตามเส้นโค้งไปเรื่อยๆครับ จนถึงทางนู้นเลยนะ จนถึงตรงนี้นะครับ แต่เราอะต้องฟาร์มปะ เออ เราก็ต้องฟาร์มไหม ถ้างั้น โอ้โห แหม่เพิ่งออกมาก็มีอะไรมาต้อนรับเลยครับ ซึ่งเราก็ต้องฟาร์มอยู่แล้วอะ จะให้เดินไปเฉยๆไม่ได้หรอกครับ ขอนอกลู่นอกทางหน่อยนะ เฮ้ย defense 20นะ แต่ว่า โล่เยอะกว่าครับ เอาสิครับ รออะไร เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอะ ทำไมขึ้นให้สู้บอสอะ แล้วบอสอยู่ไหนเดี๋ยว อุ้ย อุ้ย คืออะไรคุณผู้ชม ทำไมมันขึ้นให้สู้บอสอะ โอ้ยโอ้ย อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้ย เดี๋ยวไปนึงครับ เดี๋ยวไปนึง โอ้ย เดี๋ยว ใจเย็นก่อน เดี๋ยว ค่อยๆคุยกัน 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 เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ยัง โอ้ย ผมก็นึกว่าอันนี้ โอ้ย อุ้ย ผมนึกว่าเปลือก อ๋อ ออกแล้วครับ ออกแล้ว <sighs> แล้วทำไมอยู่ๆมาให้ผมสู้บอสอ่ะ เอ้ย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ยไม่เปิดมาก็ให้สู้บอสเลยคืออะไรอ่ะ ผมว่านะ คือมันไม่น่าจะให้สู้เว้ยคุณผู้ชมผมลองไปสู้แล้ว มันน่าจะให้แค่เราเดินไปเฉยๆครับเดินข้ามฟากเนี่ย มันออกมาทุกอย่างเลยอ่ะมันออกมาทุกครั้งเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิคือ <laughs> โอ๊ย โอ๊ยอย่าทำร้ายฉันเลย คือ ไม่ คือแค่ปลาพวกเนี้ยเว้ย แค่ปลาพวกเนี้ยผมยังสู้แทบไม่ไหวอ่ะ ดูดิครับ คือแค่ปลาพวกเนี้ยเรายังสู้ไม่ไหวเลยเว้ย มันโคตรแข็งเลยอ่ะ เราต้องเดินตามพวกนี้ไปครับเนี่ยตรงนี้เลย ตรงนั้นมีครับเราต้องรีบหนีไปตรงนู้นเลย คือผมลองแล้วเว้ยคือลองสู้เก็บเลเวลแล้วลองอะไรแล้วเว้ย แม่งไม่ได้ครับ ไม่รอด <laughs> คือมีทางเดียวคือเราวิ่งเข้านี้หลบอย่างเดียวครับ แล้วคือมันปูเนี่ยมันตีแรงมากเว้ย คือผมไม่ได้อัพอะไรมาด้วยไง เรื่อง ไปล็อกทำไมตรงนู้นล่ะ ชาร์จไปดิ โอเคครับแล้วก็วิ่งไป น่าจะไม่ได้ให้สู้ ผมคิดว่านะผมลองสู้แล้วไม่ได้เลยไม่ได้ อะไรไงก็ตายอุ๊ย เนี่ยเอาตรงแค่ปูพวกเนี้ย อุ๊ย แพรรี่ไป โอเคครับ ผมไม่กล้าออกนอกอันเนี้ยนอกพื้นตรงนี้เท่าไหร่ครับคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าออกไปแม่งไอ้ปูใหญ่มันมาแน่เลยผมว่า <laughs> ปูตัวใหญ่แม่งมาแน่เลยครับผมดูแล้วผมเลยไม่กล้าออกไปเว้ย <laughs> เนี่ยเราต้องเดินตามพวกนี้ไปครับ แล้วดูคุณผู้ชมเกาะผมอะ แม่งแทบแตกอะมาอีกแล้ว ครับศพผมอยู่นู่นนะ <laughs> ไปรีบไปที่วงครับ อย่างที่พี่สาวคนนั้นบอกนะ ถ้าเจอสัตว์ประหลาดพวกนี้ให้รีบเข้านี่ครับมันจะหลบ โอเค แต่พวกปลาพวกนี้ผมพอสู้ไหวอยู่ เอ้าทำไมมันล็อกตัวไหนผมเนี่ย แทบไม่อยากแพรรี่อ่ะ เพราะมันรับถ้าแพรรี่พลาดรับ damage โคตรหนักเลยคุณผู้ชม ตีโคตรแรงเลย โอเคครับผมมา ซึ่งผมอาจจะ ไม่ได้สู้ครับเพราะว่าไม่ไหวจริงอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวออกนอกเขต เราต้องดูตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นหลักเลย เพราะผมอาจจะไม่ได้สู้นะเพราะไม่ไหวอันนี้ยอมรับเลย คือแค่ปูพวกเนี้ย อุ๊ยเนี่ยแพรรี่พลาดเนี่ยดูจะ อุ๊ยเดี๋ยว เอาดิเอา คือแค่ parry พลาดอะคือโอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดครับคุณผู้ชมไม่ต้องสืบอะไรเลย เอ้ยไอตัวนี้มันปูเด็กน้อยปูเด็กน้อย ปูเด็กน้อย แล้วผมไม่กล้าที่จะออก <laughs> นอกเขตตรงนี้เว้ย มาดิ parry มาแล้ว parry ไม่แทบไม่เข้าเลยเว้ยคุณผู้ชมเอาจริงนะ มันมาอีกแล้วอ่ะ อยู่นู่นครับไปนู่นก่อนไปนู่นก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันไปนู่นก่อน โอเคครับไปละ คือผมลองแล้วคุณผู้ชมสู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวจริง อาจจะต้องอัพ damage อัพอะไรไปก่อนนะผมว่าน่าจะไหว เห็นใครไปแบบอยู่ตรงนู้นปะ เอ้าลงมาแล้วเหรอ เนี่ยเอาไปดี โคตรเกลียดเลย ไอ้ตัวเนี้ยยิงได้อะ ผมเห็นอะไรให้เก็บตรงนี้ครับโอเค โอ้โหขึ้นมาตั้งไกลได้เบ็ดหนึ่ง ตรงนั้นมันมีกล่องอะไรด้วยครับผมอยากรู้อะ แต่แม่งผมก็กลัวเหมือนกันนะเอาจริง <laughs> ผมก็แอบกลัว น่าจะยังทำอะไรไม่ได้ครับมันมาแล้ว เฮ้ยหนีก่อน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  คือน่าจะต้องได้แค่ ไปฝั่งตรงข้ามครับ น่าจะไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้แล้วนะ โอ้ปักเป้าอ่ะ แม่ง จะสู้ไหวไม่ยังไม่รู้เลยครับเฮ้ยถ้าไปตรงเก่าได้อยู่ครับ อุ้ยแรงนะ เอาติ พยายามจะออกจากไอ้วงเนี้ย <laughs> อุ้ยโอเคครับมา เนี่ยแพรรี่ไปสิ อุ้ย อุ้ยเล่นทีเผลอเหรอเล่นทีเผลอเหรอ โอ้โหมียาเป็นร้อยก็ไม่พอ ผมพูดเลย สู้ตอนนี้มียาเป็นร้อยก็ไม่พอครับเอาเรื่องอะตอนนี้คือไม่ไหวจริงครับโอเคครับผมต้อง ไปเก็บเลเวลหรืออะไรมาก่อนนะผมว่าโอ้ตรงนั้นมีที่ <gasps> มีที่ save ขอ save ก่อนแล้วกันนะ โอ้อยู่ไกลยังอะ โอเคครับผมไป save นี่ก็น่าจะขอ part ก็จบ part นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า โอ้โห โคตรเหนื่อยเลยในการสู้ แล้ว เอ้าผมจะเก็บอ่ะไม่ได้อ๋อโอเคได้เก็บมา เฮ้ยได้พันเลยมั้ยใช่ไหมเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน เดี๋ยวเก็บขยะไปขายครับเอาไปขาย แล้วก็เสียดายด้วยนะผมไม่อันเนี้ยผมไม่มี ผมไม่ได้อัพไว้อะเดี๋ยวต้องอัพแล้ว ถ้าตายแล้วมันเสียครับถ้าตายแล้วเก็บไม่ได้แล้วมัน ถ้าตายแล้วเก็บไม่ได้แล้วมันเสียไปเลยครับเนี่ยผมเสียไปหมดเลยอะแต้มที่แรกไปผมเสียหมดเลยผมอัพดีกว่าโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยว ขอ มามันมีทหารคนหนึ่งยืนอยู่นี่นะ <laughs> ขออนุญาตคุยกับทหารก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยปิดคลิปกันนะครับแกอีกแล้วเหรอเจ้าคนจรจัดฉันยินดีที่แกยังมีชีวิตอยู่นะ โหฉันแทบจะจำคุณไม่ได้เลยนะ คุณคือยามจากสเลนไทน์ใช่ไหมหมวกสวยจังเลย แน่นอนชิตันคือชื่อจริงของฉันอย่างไรก็ตามฉันจะได้สละตำแหน่งของฉันแล้ว ฉันมันโง่เนอะที่ไปให้คำสัญญาจะรับใช้ขุนนางที่ถูกความโลภครอบงำได้ง่ายดายอย่างนั้นน่ะ คุณเข้าใจใช่ไหมผลที่ตามมาจากการล่มสลายของสแลกไทอ่ะ ไม่มีใครเฝ้าสะพานเลยเหรอ มันร้ายแรงกว่านั้นมากเจ้าคนจรจัด สิ่งที่ทำลายสแลกไทจนสิ้นซากคือการติดเชื้อ ในตอนแรกอะนะฉันคิดว่ามันคือมลพิษทางกายแต่ตอนนี้ฉันสงสัยว่ามันมีต้นตอมาจากจิตใจ อย่างไรก็ตามอะนะฉันเชื่อว่าความโลภของดัชเชสต่างหากที่เป็นคนเชื้อเชิญมันเข้ามาในอาณาจักรของเธอ และจนกว่าคนอย่างนางจะถูกทำลายจนสิ้นซากการติดเชื้อก็จะแพร่กระจายแพร่กระจายแล้วก็แพร่กระจายต่อไป เพื่อจุดประสงค์นี้ฉันจึงมาถึงที่พุ่มไม้แห่งนี้ไงล่ะ โอเคครับผมโอ้โหเจอเพื่อนเก่านะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าแกรอดจากเมือง Select Try ได้ไงนะครับผมมาเจอกันที่นี่ต่อเลยโอ้โหคิดถึงเพื่อนเก่ามากเลย <laughs> โอเคครับผมถ้างั้น part นี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเราค่อยมาลุยกันต่อ part หน้านะ part นี้ก็คือผมสู้มอนไม่ได้จริงๆผมยอมรับเลยคือมันเก่งมากจริงๆครับ คงต้องอาจจะต้องกลับมาสู้ใหม่นะบอสตัวนั้นผมลองแล้วไม่ไหวตายไปหลายรอบเลย <laughs> โอเคครับผมถ้างั้น part นี้ผมต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับผมถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็กดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าผมแปลผิดพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็พยายามทำได้เต็มที่แล้วนะครับผมโอเคครับผมนั้นเจอกันใหม่ part หน้าครับผมเจอกันครับ